สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอัน คุณครูสุจิตราศรีดาจิต กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเช่นเคยค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแสดงอัลกอริทึมโดยการวาดภาพนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าอัลกอริทึมก็คือขั้นตอนวิธีที่เป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนได้นะคะ มีหลายวิธี เช่น การแสดงขั้นตอนวิธีโดยการเขียนบอกเล่า การวาดภาพ และการใช้สัญลักษณ์ใช่ไหมคะ ในครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับการแสดงขั้นตอนวิธีในการเขียนบอกเล่าไปแล้ว ส่วนในครั้งนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแสดงขั้นตอนวิธีในการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพนั่นเองค่ะ สำหรับการแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพนะคะ ก็คือการใช้รูปภาพอธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา ต่างๆนะคะทำให้เราสามารถเห็นลำดับของวิธีการหรือการทำงานนั้นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากกว่าการเขียนบอกเล่านั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเหมือนครั้งที่แล้วเลยใช่ไหมคะที่เลือกซื้อส้ม ก็จะไม่ใช้การเขียนเป็นข้อความเหมือนครั้งที่แล้วแล้วนะคะ แต่จะใช้รูปภาพแทนนั่นเองนะคะ ดูไปตามหมายเลขเลยนะคะ หมายเลขที่ 1 ก็คือการหยิบถุงก็จะใช้รูปภาพแทน อันที่ 2 หยิบส้มใส่ถุง อันที่ 3 ก็คือนำไปชั่ง ซื้อ 1 กิโลแต่อันนี้ยังไม่ถึงใช่ไหมคะ ก็รูปที่ 4 ก็ต้องหยิบส้มเพิ่ม เสร็จแล้วไปชั่ง ถ้าเกิน 1 กิโลกรัมก็หยิบส้มออกเป็นขั้นตอนที่ 6 ใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 7นำไปชั่งใหม่นะคะ เมื่อครบ 1 กิโลกรัมตามที่ต้องการซื้อแล้วใช่ไหมคะ ก็ไปสู่ขั้นตอนที่ 8นำไปจ่ายเงินนั่นเองนะคะ นี่ก็คือการแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพนะคะ ใช้ภาพอธิบายขั้นตอนต่างๆ แทนการเขียนบอกเล่านั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ เป็นตัวอย่างขั้นตอนการหุงข้าวเราไปดูว่าขั้นตอนการหุงข้าวมีอะไรบ้าง ขั้นที่ 1ใช้รูปภาพแทนนะคะ ตักข้าวใส่หม้อ ข้อที่ 2 ใส่น้ำลงไป ขั้นตอนที่ 3ล้าง แล้วก็เทน้ำออก ขั้นตอนที่ 4 เติมน้ำลงไปใหม่นะคะ ในปริมาณที่เหมาะสม ขั้นตอนที่ 5นำไปใส่ในหม้อหุงข้าว ขั้นตอนที่ 6 เสียบปลั๊ก ขั้นตอนที่ 7 กดสวิตช์นะคะ เพื่อให้เครื่อง ใช้ไฟฟ้าหรือหม้อหุงข้าวทำงานนะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 8 ก็ข้าวสุกก็สามารถถอดปลั๊กนำข้าวไปรับประทานได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือการแสดงวิธีการขั้นตอนในการหุงข้าวโดยใช้การแก้ปัญหาโดยการวาดภาพ ใช้อัลกอริทึมโดยการวาดภาพนะคะ แสดงลำดับขั้นตอนโดยการใช้ภาพนั่นเองนะคะ สำหรับอันที่ 3 นะคะ การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพ อันที่ 3 เป็นขั้นตอนการต้มไข่ 1 ก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ใช่ไหมคะ มีน้ำ มีไข่ มีหม้อใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 2 นำน้ำใส่หม้อ นำไข่ใส่หม้อตามที่เราต้องการใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 3 เปิดไฟนะคะ เปิดไฟต้มไข่ ขั้นตอนที่ 4 จับเวลาค่ะว่าเราต้องการไข่ในไข่แบบไหน ใช้เวลากี่นาทีใช่ไหมคะ ส่วนขั้นตอนที่ 5 เมื่อไข่สุกแล้วก็สามารถตักออกจากหม้อแล้วก็นำไปรับประทานได้เลย นี่ก็คือการใช้ภาพอธิบายเป็นขั้นตอนแทนการเขียนบอกเล่านะคะ เราจะเรียกวิธีการขั้นตอนแบบนี้ว่า การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพ หรือการเขียนอัลกอริทึมโดยการวาดภาพนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทบทวนบทเรียนแล้วอย่าลืมทำกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ เป็นใบงานออนไลน์นะคะ คุณครูส่งลิงก์ให้ในกลุ่มไลน์ของนักเรียนเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะรอตรวจผลงานของเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ